สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะมื้อนี้ก็มาพบมาพ้อกับเราสองคนในช่องกระแตน้อย Channel ค่ะพี่น้อง มื้อนี้จานเมนูหอยนาค่ะพี่น้อง หอยนาจานมากับตำซั่วเอาเบากันสานต่อ
ผักก็เดี๋ยวผักกันทินครับ กินกับนี่
กินกับถั่วพูค่ะพี่น้อง
ถั่วผู้ถั่วผู้ก็บะเขือครับ
บ่แม่นนี่ <laughs>
<laughs> ก็บะเขือครับก็บะเขือ
เอามาแซ่บๆนำกันเด้อค่ะ
มาครับ กินหอยนานำกัน
โอ้ ออกเลย หน่วยแหลกออกหมดเลย โอ้ ดีดง ถั่วพูอ่อนๆ กับข้างนอก
โอ้ไข่ ไข่หอยไข่หอย
มันนี้ได้เป็นหอยนา หอยนาหอยขี้กระต่าย เส้นข้าวปุ้นอ่ะ เบิ่ง มันไข่ หอยนาไข่ดี องตรง
โอ้เดือง กรอบเนาะ
ก็จิ้มออกง่ายดีแท้
เป็นบางหน่วยดิ
เบิ่งพี่น้อง หน้าเต็มๆ
โอ้ ไข่หลายเด้อ วัน ตัด
ม้วนออก จิ้มออกดีขนาด แซ่บ มันกรุบๆ มันหวาน หอยนา หอยขี้กระต่าย ค่ำแล้วยุงอยากหลาย
แล้วก็ยามฝนยุงเริ่มหลายแล้ว
ม่วนเส้นนำ จัดมาเต็มถาด
ข้อยเน้นหอยแล้วข้อย
เอาเลย มักแนวใด จัดไป โอ้ เนี่ย ตำซั่วไหม ตำใส่อันกะปินำ หอมกลิ่นกะปิ หอมๆ นัวๆ ผู้มักหน่วยใหญ่ๆ หน้าเต็ม
ได้แล้วคน
ไปย่างตลาดมา เห็นหอยนาก็เลยเอามาจัด อาหารนำบ้านเฮาเนาะ มันก็บ่มีหยังหลายดอก มีหอยนา หอยปัง หอยจูบ หอยเชอรี่ไปจั่งซั้นล่ะ ช่วงนี้ก็หน้าเห็ด หน้าหน่อไม้ ยุบเส้นก่อน
พอได้ว่าสิถามอยู่ใส่หยัง หอมกะปิ
คนรวยเอาอะ
โอ้ย ไข่หอยเป็นแนวเหนียวดีเนาะ
มันแซ่บ หน่วยสิออก หน่วยสิออกเบิดอันก็จิ้มออกง่ายๆโลด ดีดดองออกโลด <laughs> ผักนอก ใส่กะปิก็หอมไปอีกแบบเนาะ
แซ่บไปอย่าง
ตำซั่ว แต่กี้ผู้เฒ่าเพิ่นพาอันตำ บ่ได้ใส่กะปิ เพิ่นใส่น้ำผัก น้ำผักคือน้ำผักเฮ็ดจากผักกาดหิน ผักกาดหินที่แก่แล้ว บ่ยุบนะบ่
ยุบอยู่
นะ
ยุบอยู่ ยุบอยู่
จีศอกแน่เลยบาดนี้ แนวแซ่บ มันไง
โอเค
โอ้ นกแห้งนกแห้งนกแห้ง
มันจะใส่เนาะ
พอว่าหันฝนตก ฝนตกหากะเช้าก็มานั่งถ่ายคลิปอีก ที่แรกแฮงว่าสิบ่ได้ถ่าย
พายุมันตกบ่เด้อ อืม
แบบจุกๆ หอยนาเนี่ยเอามา2 โล
โอ้แซ่บครับมื้อนี้ตำซั่วกับหอยนาเนาะครับมื้อนี้เนาะ ที่แรกก็จังบ่ลม
โอ้โอ้ อะไรกันมากวนแต่จะแล้วล่ะ เอาให้พี่น้องกินแล้วแล้วก็แนวมันคาเขียวเนาะ เอามื้อนี้ตำซั่วกับหอยนาเดี๋ยวหอยนามาต้มกินกับตำซั่วแบบแซ่บๆคือเก่าค่ะพี่น้อง เอาลมก็พัดมาแห้งคือจังคือฝนสิตกเลยล่ะว่าหันกับฝนตกกับไฟดับ คิดว่าจะบ่ได้ชาร์จแบตแล้วอ่ะมื้อนี้กระแตน้อยก็ขอขอบคุณพี่น้องที่เข้ามาติดตามรับชมถ้ามาถ่ายชื่นชอบจังใดก็ฝากกดไลค์กดแชร์คือเก่าด้วยค่ะมื้อนี้กระแตน้อย
ก็บอกกำขอลาไปก่อนนะครับเนาะ
สวัสดีค่ะ
ครับ